อ่า นี่ตัวไหนนะครับ หอย
เนี่ยค่ะ เนี่ยรูมันเป็นแบบนี้
อ๋อ มันเหมือนมันพ่นน้ำออกมาครับ
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
นี่ครับ อ่า แล้วเขาแทงยังไงครับ
ไม่ อันนี้เลย ขุดมัน
กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่ที่อ่าวเสี้ยว
อ่าวเซี่ยวอ่าของม่วงกระบี่นะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศก็ ดี
ดีมากครับผม
แล้วก็มีพระอาทิตย์ด้วย
นี่ครับ sun sunset นะครับ จะอ่าพระอาทิตย์จะตกแล้ว
ได้
คือเรามา พูดสารภาพตรงๆว่าเรามาหาปลาหมึกนะ แต่น้ำมันขุ่นคลื่นมันใหญ่มากๆ เราก็เลยนั่งชมบรรยากาศไปแล้วพอดีเขามาหาหอย หาโวยวายเยอะมากครับ
ใช่
อ่า เราจะไปหาปูหาหอยกันเก็บ
นี่เราได้ปูมาตัวหนึ่ง
นะ นะนะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆแล้วว่าเราจะเจออะไรบ้างนะ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว
Let's go
let's go นี่ครับ ใครเห็นบ้าง หอยนมสาวหรือเปล่านะ
จริงมาไม่รู้นะ
ทิ้งนะ
ไม่นมสร้าง
เฮ้ย
ที่เอาภาษาก็ไม่รู้จัก
นี่นะครับ ว้าว
นี่ตรงนี้ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย ดูนะครับว่าเขาหากัน แบบไหน โอเค see you นี่ครับน้องตุลเจอ เจอแล้วไหน นี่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 อยู่ไหนจะฟังไหนแล้ว
ทางนี้ทางนี้
อ่านี่ครับ
นี่
นี่ครับ
มันหอยแครงเลย
หอยนมสาว โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเอาออก โอเค see you ถึงถึงถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเขาหาอะไรกันหรือว่าหายังไงนะครับ คือมามั่วๆกันนี่ครับนี่สนุกสนุกครับบรรยากาศมาบรรยากาศ ดูครับ คนเป็นโอ้โห เยอะมากครับ เอาบรรยากาศดีกว่านะโอ้โห วิว feel มันได้เลยครับ สุดยอด นะครับหาอะไรอ่ะอย่างนี้
ฮะ
หาอะไรครับ
หาหอย
มันเป็นหอยแบบไหนที่เขาหากัน
มันมีหลายหอยค่ะ
อ๋อ
อันนี้หอยกัน
อ๋อ น้องตุนมาดูนี่ นี่หอยแบบนี้
เนี่ยค่ะ
มันมันอยู่ยังไงครับ
มันเป็นรูสองรู
แล้วเราก็เขี่ยเอา
ค่ะ
อ่า
ทางคนนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับไอ้แบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็กินได้
เห็นไหม
แล้วเราไปแกะยังไงอ่ะมันมีนิดเดียวไหม
ต้ม
เออเห็นไหมหนูบอกเลยว่าต้ม
ต้มเลย
โอเคนะพอแค่นี้
ความฉลาดของหนู
โอเค เราเราอย่าอย่าเดินน้ำอันนี้มันรูมันใหญ่ไหมครับ
รูไม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ต้องเดินค่อยๆ
เออ
พอเดิน
ค่อยๆตุน
แรงๆนั้นน้ำมันมันมันจะฝังดินไง รูมันจะปิด
อ๋อ อ๋อขุดไปลึกไหมครับ
ไม่ลึกค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ อ่านี่ตุนไหนนะครับหอย
เนี่ยค่ะ เนี่ยรูมันเป็นแบบนี้
อ๋อมันเหมือนมันพ่นน้ำออกมาครับ
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
นี่ครับ อ่าแล้วเขาแทงยังไงครับ
ไม่ อันนี้เลย ขุดมันเลย
อ๋อ
เนี่ยค่ะ <laughs>
โอ้โหนี่แหละครับขอเรียกหอยอะไรนะนะ
หอยกันทะเลค่ะ
หอยกันทะเลครับโอ้โห ของเราขอสองตัวนะตัวนะ โอเคซีโอซีโอ ไงบ้าง ฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับ อ่า เรายังไม่เจอนะ แต่เราจะพยายาม โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะมากครับ สนุกสนุกบรรยากาศมันได้ครับ ได้จริงๆบรรยากาศอื้อหือ สุดยอดสุดยอด ว้าว อ๋อไม่ใช่ปูออกมาแล้ว <laughs> นึกนึกว่าใช่แล้ว ว้าว เรายังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ นะแป๊บเดียว
รูใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บเดียวนี่ครับน้าเขาเจอ เราอยากรู้ว่ามันอยู่ ตรงกลางหรือข้างๆไงอย่างนี้
ไม่มันอยู่อยู่ทั้ง
อยู่ทั่วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไหนอะนะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยรูมัน
นี่นะครับ ใครเห็นบ้าง มันจะพ่นน้ำนะตุน มันจะมีสองรูแล้วมันจะพ่นน้ำ
แกะดูอะ
อ๋อรู้แบบนี้
อ่าและ อ่าแล้วนะ น้าแทงยังไงอ่ะ
ไม่ไอ้นั่นเลยใช้มือเลยก็ได้
ลองลองตุน อ่าอ่า
พูดเหรอ
พูดเลย พูดออกมา
ไป
ได้ไหม ได้ไหมเอาให้ได้
ไหนอะ
เดี๋ยวเจออะไรไหม
ไม่เห็นเลยดิ
อ๋อนี่อ่ะ
กลมๆอยู่
กลมๆ ก้อนหินแน่เลยตุน ว้าวเอานะ <laughs> ว้าว โอเคนะสรุปแล้ววันนี้โอเคแค่นี้ก่อนดีกว่าเราปิดคลิปนะ
หนูว่า
<laughs> เดี๋ยว
ถือเมื่อย
เรามาแก้มือไปนะตุนนะเออมัน นิดเดียวนี่นะเราไม่รู้เทคนิค โอ้
แต่พอได้หอยนี้
อ่า
เป็นกิโลแน่เพราะหนูซื้อคนเดียวคนเหนื่อย
<laughs>
ปิดคลิปนะคะ
ปิดคลิปนะอันนี้เรามานะผิดแผนหมดเลยเรามาหาหมึกและสรุปแล้วเราได้อะไร
ได้หอยแต่
ได้ปูได้หอยครับปู
ได้เยอะ
เดี๋ยวเราจะมาหอยมาหาหอยไอ้ลูกใหญ่ๆนั่นใหม่นะนะโอเคนะ
แล้วก็มีกามปู
กามปูอ่า นี่ครับบรรยากาศอ่าวิวสวยมาก
วิวสวยแต่หนาว
นะ โอ้โหแบบว่า ฝนก็จะมาแล้ว
ฮะ
โอเคฟังหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
ผู้สนับสนุนหลักของเราคือ
น้ำผลไม้แบบคุณตั้มน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มนะครับอ่าเจอรถเล่ยกมือทักกวักมือเรียกนะโอเคเราขายไม่แพงสิบบาทยี่สิบบาทนะครับโอเค อี พี นี้ขอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า See you
ตอนนี้แซ่ตุลย์พาทั่วขายแล้วค่ะตัวละสามร้อยบาททุกขนาดไซส์ค่ะ
ครับผมอุดหนุนกันได้เลย
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลย์พาทั่วคอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากหลาย ขอเชิญหญิง ชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลย์พาทั่วคอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากหลายขอเชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิ งชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิง ชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว